วันนี้ฉันจะมา explain มาอธิบายคำว่า move on กับ move forward มันต่างกันยังไงนะคะฉันเชื่อว่าหลายคนนะค่อนข้างจะคุ้นเคยคุ้นชินกับคำว่า move on นะ move on ที่เราคุ้นเคยนะคำว่า move on เนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ย abandon เรื่องราวทั้งหมดที่เป็นปัญหา แล้วก็เดินหน้าต่อไป หมายความว่าเราละทิ้งปัญหาทั้งหมดนะ ไม่ใส่ใจไม่สนใจนะ แล้วก็ไปโฟกัสสิ่งใหม่ ไปให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งใหม่แทนที่นะ คือพยายามไม่ใส่ใจอ่ะ คือไม่สนใจเลยนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่สนใจ ไปสนใจเรื่องใหม่เรื่องอื่น อันนี้คือ move on ส่วนคำว่า move forward หมายถึงการที่เราไม่สามารถ skip คือเราไม่สามารถที่จะ move on ได้ เราก็ยังคงอยู่กับปัญหา แต่เราจะพยายามแก้ไขปัญหา พยายามลดปัญหานะ พยายามยอมรับเรียนรู้ปัญหา ฉันเชื่อว่าหลายคนนะ หลายคนก็ผ่านการ move forward มาแล้วนะ หลังจากนั้นจึงเปลี่ยนสเต็ปไปเป็น move on แต่ถ้าหลายคนตอนเนี้ยที่ไม่สามารถที่จะ move on ได้ เราก็ต้องเลือกที่จะ move forward นะคือเราไม่สามารถที่จะไปให้ความสำคัญให้ความสนใจในเรื่องของสิ่งใหม่ เราก็ต้องกลับมานะ อยู่กับมัน อยู่กับปัญหา อยู่กับเรื่องที่เราเจ็บปวด แต่เราก็ต้องให้ความสำคัญมันน้อยลงนะ ให้ความสนใจ ให้ความใส่ใจมันน้อยลง ก็คือ move forward นั่นเองนะ ก็พยายามแก้ไขปัญหา ปัญหามันอาจจะไม่สามารถแก้ไขวันนี้ อาจจะเป็นพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าระยะเวลาในการแก้ไขปัญหามันก็มีของมันนะ บางปัญหาเนี่ย เวลามันเป็นตัวที่ช่วยในการเยียวยาปัญหานะ ฉันเป็นคนหนึ่งที่ encourage campaign ให้คนเนี่ย move on แล้วก็ move forward นะ แต่แน่นอนว่าก่อนที่ทุกคนจะ move on ทุกคนก็ผ่าน move forward มาแล้วนะ ก็เอาตามนี้แล้วกันนะ ตามที่ฉันพูดไปนะ ส่วนใครสงสัยมีคำถามอะไรก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปของฉันนะ ไปละ ว่ะ